พี่น้องเบิ่ง ยายดอกลาวย้านสงครามพุ่นน่ะ ไปซื้อราเมง ยากิโซบะอิหยังมาเต็มหนึ่ง ซื้อไว้ บ่มีสงครามก็ไว้นี่ล่ะ จั่งแจกหมู่ก็ได้ คือหยังเป็นของฝากก็ได้ หาไปเมืองไทย แต่ว่าก็กันไว้ก่อนละ เบิ่งข่าวพี่น้องเอ้ย ว่าลาวก็ตายตื่นตูมก็ซ่างดอก ข้อยก็ว่าบ่อยากอายละ เบิ่ง ไปซื้อไปฮึดต่อฮื้อได้เนี่ยพุ่นน่ะ ซื้อมาไว้ เอาจักละหามันมีสงครามขึ้นมาอีหลีพี่น้อง ข้อยก็สำบาย วันนี้ก็ยังแต่เทียนไขไฟฉายสิไปซื้ออยู่ เว้าก็บ่อยากอายเด้อ นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะพี่น้อง มีซุแนวเอาโลดพุ่นน่ะ จักว่าจักยี่ห้อพุ่นน่ะ จักว่าหยังมีทั้งสารพัด แต่เจ้าของบ่ค่อยกินเด้ แต่ว่าก็ซื้อมาไว้หา มันอดอีหลีก็ต้องกินเนาะจ้ะเนาะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็สิ I love you หั่นล่ะ เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะ I love you. <laughs>